หมู่หนึ่ง กระสุนระเบิดหนึ่งนัดหนึ่งนัดมุมทิศมุมทิศ3 500 3 500 2พร้อมแล้วยิง เฮ้ย
ทำให้เราใช้ชีวิตในสังคมได้ง่ายขึ้น และสามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้ครับ
มันทำความฝันในวัยเด็กของผมให้เป็นจริง และทำให้มีระเบียบวินัยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
กองทัพบกจะทำการเรียกพลเพื่อตรวจสอบและฝึกวิชาทหารประจำปี 2556 โดยเรียกกำลังพลสำรองที่มีรายชื่อในบัญชีบรรจุกำลังสำรองของหน่วยในระบบกำลังสำรองต่างๆทุกกองทัพภาคเพื่อเข้ารับการตรวจสอบและฝึกวิชาทหารตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงเดือนสิงหาคม ขอให้ผู้ที่ได้รับหมายเรียกพลไปรายงานตัวตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดไว้ในเอกสาร
ภูมิใจครับที่ได้เกิดมาเป็นชายไทย
ปกป้องปฐพีคือหน้าที่กำลังพลสำรอง